มาต่อที่ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะที่อดีตนักการทูตสหรัฐมองว่ามาถึงจุดที่จะเข้าสู่สงครามเย็นแล้วไม่ใช่การหยั่งเชิงด้านนิวเคลียร์นะคะแต่ว่าเป็นด้านเทคโนโลยีและก็วัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ
แม็กซ์ บาวคัสอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศจีนได้เข้าร่วมการประชุมออนไลน์ที่จัดโดยสมาคมนโยบายสหรัฐจีนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเขาแสดงความวิตกว่ากระแสการเมืองโลกตอนนี้รวมถึงความขัดแย้งระหว่างจีนและสหรัฐแทบจะกู้สถานการณ์กลับคืนมาได้ยากค่ะเขากล่าวว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศตกต่ำอย่างน่าวิตกในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและดูเหมือนจะยิ่งแย่ลงเรื่อยๆเขาเคยคิดนะคะว่าสมัยทรัมป์สี่ปีนั้นหนักแล้วแต่พอมาถึงสมัยของประธานาธิบดีโจไบเดนขึ้นครองอำนาจมันพุ่งลงต่ำไปเลยค่ะบาวคัสซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำจีนในสมัยอดีตของอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด มองว่าสหรัฐและจีนต่างฝ่ายต่างกำลังโดดเดี่ยวซึ่งกันและกันจนกลายเป็นค่ายใหญ่สองค่ายซึ่งเหมือนกำลังมุ่งไปสู่สิ่งที่คล้ายกับสงครามเย็นแต่ไม่ใช่สงครามเย็นเชิงนิวเคลียร์แต่เป็นสงครามเย็นเชิงเทคโนโลยีและวัฒนธรรมการปฏิเสธไม่คว่ำบาตรรัสเซียของรัฐบาลจีนก็กลายเป็นอีกหนึ่งเชื้อไฟที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนยิ่งตึงเครียดนะคะซึ่งรัฐบาลสหรัฐพิจารณาว่าเป็นเรื่องเสียหน้าเพราะต้องการเป็นผู้นำโลกในการประณามรัสเซียต่อเรื่องนี้ ในส่วนของจีนเองปัจจัยที่ทำให้ความสัมพันธ์อยู่ในขาลงก็คือการคว่ำบาตรของสหรัฐที่พุ่งเป้ามาที่จีนกระแสชาตินิยมที่เพิ่มขึ้นในจีนเองตลอดจนแรงกดดันภายในประเทศซึ่งอยู่ในช่วงที่ประธานาธิบดีสี จิ้นผิงจะขึ้นเป็นผู้นำจีนสมัยที่สามเป็นต้น ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนได้เดินทางไปภูมิภาคอเมริกาใต้ซึ่งเป็นภูมิภาคที่จีนเข้าไปลงทุนมหาศาลค่ะเขาเรียกร้องให้รัฐบาลปานามาให้จับตาจีนและบริษัทจีนที่อาจใช้โครงการ ห้าจี มาสอดแนมประชาชนซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีหลักฐานยืนยันนะคะไม่เพียงเท่านั้นสหรัฐกำลังพยายามตอบโต้สนธิสัญญาความมั่นคงระหว่างจีนและหมู่เกาะโซโลมอนที่เปิดทางให้เรือรบจีนเข้าไปเทียบท่าในประเทศหมู่เกาะแห่งนี้ที่ตั้งอยู่ใกล้ออสเตรเลียได้ ด้านจีนเองก็โต้กลับอย่างทันท่วงทีค่ะระบุว่าสหรัฐกำลังปลุกปั่นให้กลุ่มองค์กรระหว่างประเทศในภูมิภาคเผชิญหน้ากันเองโดยหวังเหวินปินโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนแถลงว่าสหรัฐพยายามแทรกแซงและขัดขวางความร่วมมือของชาติในแปซิฟิกไม่ให้ร่วมมือกับจีนแต่ความพยายามนี้จะไม่เป็นผล บาวคัสเสนอว่าถ้าต้องการยับยั้งความตึงเครียดระหว่างสองมหาอำนาจไม่ให้รุนแรงไปมากกว่านี้เจ้าหน้าที่และรัฐบาลจะต้องใส่ใจกับสิ่งที่ชาติพันธมิตรกังวลให้มากขึ้นในช่วงเวลาที่กิจกรรมทางการทูตชะงักงันจากผลกระทบของโควิดที่ทำให้การเดินทางไปเยือนระหว่างประเทศลดลง เขาเตือนสหรัฐด้วยว่าคนอเมริกันมักจะคิดว่าเราฉลาดกว่าการเป็นผู้นำโลก ฉลาดกว่าเรื่องการเป็นผู้นำโลกมากกว่าประเทศอื่นๆนะคะ เพราะมองว่าในเชิงการสร้างวาทกรรมนั้น สหรัฐกระทำการที่มากกว่า ด้วยแนวคิดว่าหากชักชวนประเทศอื่นรวมถึงจีนให้ปฏิบัติตามสหรัฐได้ ก็จะทำให้หลักการแบบอเมริกัน คือหลักที่ถูกต้องที่สุด ซึ่งนั่นเป็นทัศนคติที่หยิ่งผยองมาก
ขอบคุณที่รับชมรายการ TNN World Today นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ